ถอย ถอย นะครับก่อนเราจะมัด เราเดินดูหาหญ้าก่อนนะครับ มา นี่ครับ เราจะมัดแล้ว มา เอา เพื่อเจียงที่ขี่เพื่อมอนที ทางนู้นก็มีช้างนะครับผม ถ้ามัดไว้ตรงนี้ก็ถึงกันเลยนะครับ ช้างไทยเนาะ โอ้ย น้องชะม้อย นี่นะครับ มาไทยเห็นทันทุกทีนะครับผม นี่ โอ้ยนี่ครับ ผมกินเยอะเลย ถอยถอย ถอย ถอยถอย ถอยมา มา มามามา มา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  เราแก้โซ่ก่อนนะครับแก้เชือกก่อนนะครับผม นี่ครับ เชือกของเราที่เราได้มัดไว้ ออกแล้วนะครับถอย ถอย เฮ้ย ไง สวัสดีช่อง Arramboy Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้แม่ทองใบของเราก็มามัดหวานนะครับ น้องสายฝนก็ไม่ได้มาด้วยนะครับอยู่บ้านนะครับ มา มา มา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  มานี่เร็วมานี่เร็วมา มาถอยมามา มาถอยมาถอยมานี่มานี่เร็ว มามามานี่เร็ว มา เราไปมัดอยู่ข้างใน ตรงนี้มี เด็กหญิงชมอยมัดแล้วนะครับ มามามา เดินตามมา มานะมา นี่ครับ มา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  มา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  โอ้มีคนมัดไว้ตรงนี้ ทางใครมัดเนาะ มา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  มามามา มามา มา มามา ปีที่แล้วเราก็มัดแถวนี้นะครับ โอ้มีแต่น้ำเลย มามามา มาแถวนี้พอได้กินอยู่นะครับ มามา มามามา มา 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 มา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  เห็นต้นไม้มัดแล้วนะครับผม นี่ครับ มาเก็บโซ่เก็บเชือกมาเก็บเชือกมาเก็บมาเก็บ เชือกมา เก็บไปนี้เลยเอาหางมานี่เลย เก็บมา เก็บมานี่เลย เก็บมา เก็บมา เก็บดีเก็บไปดี เก็บไปดีเก็บไปดี เก็บมา เก็บมา เก็บหางมานี่ เก็บ เก็บเก็บจูน จูนเนี่ยจูนมาจูนมาจูนมา นี่นะครับ อ้าว ทำไมมันลกอย่างนี้ แต่สัก จริงดื้อ โอ้มีแต่น้ำเกาะเลยครับ นี่ครับ กินแล้วนะครับผม โดนยัดใส่ปากนะครับมับนี่ครับ แล้วก็จะมาต้นนี้นะครับผม ขอโทษขออภัยนะครับที่ถือกล้องไม่นิ่งนะครับเพราะว่าเรามาคนเดียวนะครับ นี่หายแล้ว ขอเต็มเลยนะครับ ขอวางกล้องก่อนนะครับ เราก็มาเสร็จแล้วนะครับนี่ ครับ ดึงนะครับ โอ้ดึงไม่ไป แน่นเกิน นี่ครับได้แล้วนะครับผม นี่ครับเราก็มัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ๋อแม่ทองใบของเรา เขาเดินหากินแล้วนะครับผม นี่ครับอาหารของเขานะครับ ต้นหญ้านะครับ อันนี้ภาษาลาวเขาก็เรียกว่ากกคอยหน่อยนะครับนี่ นี่ครับนี่ ทางกินดีนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่แม่ซีท่านนะครับพ่อซีท่านนะครับผม นี่ครับนี่นะครับกินแล้วนะครับ หาพวกเถาคนพวกอะไรกินนะครับ ลุงทองครับ โอ้ เป็นยานะครับผม มามัดอย่างนี้แล้วก็ไม่ค่อยเลี้ยงยานะครับ อีกอย่างแล้วก็ ที่เขากินมีแต่ยาทั้งนั้นนะครับผม ดีต่อร่างกายนะครับ ไม่รู้จักท้องอืดท้องเสียหรอกครับ เข้าป่าทุกวัน ปล่อยเป็นอิสระเลยนะครับมัด เชือกยาวนะครับผม เกือบ500 เมตรนะครับ เชือกนี้เกือบ100 เมตรนะครับพูดผิดนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม100 เมตรนะครับเชือกนี้ ก็ยาวพอสมควรครับ เราจำทางออกมาได้ไหมนี่เราจำทางออกได้ไหมครับนี่ มีแต่ป่าทั้งนั้นนะครับ นี่เนาะทางออกอยู่ทางไหนเนาะ ทำไมมีแต่ป่าเทะ นี่นะครับผม เอาสาวมานี่เร็วมานี่เร็วมา มานี่เร็วส่งเลยเร็ว ส่งกลับบ้านเลยเร็ว โอ้ไม่ไปนะครับ หากินหญ้านะครับผมเอา นี่ครับ กินกกข่อยน้อยแล้วนะครับ ต้นสนายนะครับภาษาไทยอุตสาหกรรมบ้านเราเขาเรียกว่ากระสนายนะครับผมนี่นะครับ เยอะครับป่านี้ครับ นู่นครับกินแล้วครับ อันนี้กินไปแล้วก็จะเย็นท้องนะครับผม เป็นยาชนิดหนึ่งนะครับ เป็นยาชั้นดีชนิดหนึ่งเลยนะครับนี่ นี่ครับมีแต่หญ้าทั้งนั้นนะครับมีแต่หญ้าทั้งนั้นนะครับหญ้า นู้นก็มันนะครับทางนู้น ยิ่งลึกยิ่งมีแต่หญ้ายิ่งมีแต่อาหารช้างนะครับนี่ แต่ก่อนเราก็กับคนนั้นเราก็ มาทำทางไว้นะครับไปถึงบ้าน คูณเลยนะครับนู่นสุดป่านู่นแหละครับ หาอะไรหาทวันกินแล้ว ตัวนี้ก็เป็นยาชนิดหนึ่งนะครับ เขาคงหักออกมาหรอกเนาะ ครับ อันนี้เราก็จะพาเดินทางกลับบ้านนะครับผม นี่ ทางนี้ก็ไปได้นะครับนี่แต่มันรกเกินไป เอาไปทางนี้ก็แล้วกัน เหมือนจะเป็นทางนะครับนี่ ใช่ไหม ต้องใช่เลย ดูครับหญ้าเต็มเลยนะครับนี่ เราจะจำต้นนั้นไว้นะครับเวลามาเอาช้างนะครับนี่ เราเดินมาทางนี้ เราจะเก็บไม้ไว้นะครับ นี่ ครับสัญลักษณ์ ช้างมามัดตรงนี้นะครับ ครับทางออก เข้าทางนู้นออกทางนี้นะครับ นี่ ถึงรถของเราแล้วนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมกับช่องอารามบอย Channel นะครับ โอ้เด็กหญิงสายฝน Family นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ขอ ปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ